สวัสดีค่ะ มาเจอกับเซลล์แป๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้แป๋วจะมาแนะนำนะคะ รถไถ อี เอฟ สามเก้าสาม ที มือสองนะคะ จากร้านขวัญใจการเกษตรนะคะ ผู้แทนจำหน่ายนะคะ รถแทรกเตอร์ยันม่ามือหนึ่งและมือสองนะคะ ในเขตจังหวัดอุดรและหนองคายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รถสภาพเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้ทำการอ่า ล้างนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นรถ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ เป็นรถปี หกสิบ นะคะ ใช้งานได้ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ดาวนะคะอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์นะคะได้ดันหน้าได้ผานพรวนค่ะ ส่งสูงสูงสุดนะคะ หก ปีค่ะ ปีที่หนึ่งถึงหกนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด บาทค่ะ ใครสนใจแวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ โชว์รูมยันม่าค่ะ อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีนะคะ หรืออยากจะโทรมาสอบถามเส้นทางกับแป๋วได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า เจ็ด สาม เก้า แปด แปด นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันค่ะ ยางนะคะ ยังแน่นๆอยู่เลยค่ะ อ่า ครบนะคะ ตรงห้องผู้โดยสารนะคะ ใหม่ค่ะ ถ้าอยากดูได้ด้วยตัวเองนะคะ แวะเข้ามาชมได้ค่ะ